นี่ครับจานโดนแล้วครับผม นิ่งน้ำบานเลยครับผมนี่ฮะ ครับผมได้ถ่ายช็อตอาจารย์งัดของอีกแล้ว คันครับคันครับโอ้โหเอียงซ้ายเอียงขวาเลยนะครับผม <laughs> มันเหนื่อยครับ ไม่ได้ของใหญ่มันใจเย็นๆนี่โอ้โหช็อตนี้ ผมบันเทิงเกิดครับผม มันเด้งสองรอบแล้วที่ผมเห็น เดี๋ยวรอ เอาของอาจารย์ขึ้นเดี๋ยวจะไปตั้งตรงนั้นแล้วเอาลง ใหญ่ครับใหญ่ เราก็มีอาการครับหางทุ่นลอยครับ เต็มปากอ่ะนี่ไซส์ผมก็ไซส์เดียวอุ้ย รุ่นเดียวผมเลยจาน ไซส์เท่ากันเลยเต็มปากบนก็กราบสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับณัฐไทยอะไรเดิน วันนี้ก็มีนัดมาเรียนหลิวกับ ท่านอาจารย์อีกแล้วนะครับผมองครักษ์นะครับผม ทางนี้ก็ท่านอาจารย์ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามีนัดมาเรียนอะไรกัน
ทุกรูปแบบที่อยากได้
เอาวันนี้ผมจะขอวิชาจากอาจารย์ไปอีก หนึ่งวิชานะครับคือ ตกแบบโอเบต้านะครับผม ก็ กะว่าสักช่วงบ่ายเดี๋ยวจะลงโอเบต้าตอนนี้ก็จะลงกินดิบ ที่เพิ่งฝึกมานะครับฝึกมา2 รอบวันนี้จะมาลองอีกสักรอบหนึ่ง หมายคลองธรรมชาตินะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวมารุ้นกันว่าวันนี้เราจะมีแต้มกลับบ้านหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้
สองหมาย
2 หมายครับผมเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์อีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปจ้องทุ่นกัน สำหรับวันนี้ เราก็จะตกกันในระยะ 3.6 นะครับผม สายเมน 2.5 สายหน้า 2.0 ตะขอเดียวนะครับ เบ็ดไรเงี้ยงเบอร์ 0.8 ของจินุนะฮะ
โอ้โหแล้วยัง
คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นไฮบิน ข้อเหลืองครับระยะ 3.6 คันสไลด์นะครับผม สำหรับทุ่นที่ใช้วันนี้ก็เป็นทุ่นหนามงิ้วนะครับของนาเวทุ่นร้อยหนามนะครับผม ถ้าน้าสนใจก็ ทักหาได้นะครับ Facebook ได้ inbox ไปหาได้เลยเวทุ่นร้อยหนาม ก็หลังจากหาหน้าดงหน้าดินเรียบร้อยแล้วก็ เราจะมาทำการ เผาเหยื่อนะครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็นี่ครับ เราไม่เหงานะ Limited ตัวนี้ยังไม่มีออกวางจำหน่ายนะครับยังอยู่ใน ขั้นตอนการทดลองอยู่นะฮะทดลองเหยื่อซึ่งก็ลองมา 2-3 รอบแล้วก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง นี่ครับวิธีการเค้าเหยื่อก็ ผสมน้ำที่หมายใช้ได้เลยเหยื่อถุงนี้ผมใช้มา3 อาทิตย์แล้วนะครับผมเนี่ยไปถึงบ้านผมก็วางไว้ตู้กับข้าว ไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะครับผม กลิ่นหอมละมุนกลิ่นน้ำผึ้ง เนี่ยครับก็ใช้วิธี
เอาก็เป็นโอกาสของเราเลย
เคล้าแบบนี้นะครับผมใช้วิธีคนเอานะฮะ
โอกาสของเรา
อย่าขยำนะครับผมวิธีเคล้าเหยื่อใช้วิธีการคนนะฮะ ใส่น้ำแล้วก็คน เอาแค่หมาดๆพอ พร้อมแล้วนะครับนะ เราไปลงเหยื่อแรกกันเลยนะครับผม ก็นี่ฮะขนมปัง ใช้ประมาณนี้ นิดเดียวพอบีบ เป็นไตเกี่ยวเลย เนี่ยนะครับผม ก็จะเกี่ยวอย่างนี้ เกี่ยวให้เบ็ดโผล่ไปเลยนะครับผม เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเบ็ดปลา เขารู้แค่ว่ามันเป็นเหยื่อ เขากิน บีบครั้งเดียวพอนะครับผม บีบแค่นี้ ไม้แรกไปลุยกันเลย ฮะ โอ้โห เม็ดท่วมเลยครับท่าน โอ้ของตาไม้แรกน่าสนมากเลย <laughs> เนี่ยมันพยายามจะกุยกินเหยื่ออยู่
เจอกันงานนี้
ก็ไม่รู้อะไรอะไผ่เต็มอยู่เนี่ยมันปลาแน่ๆแหละ
เจอกัน มันใช่
ผมให้อาจารย์ลองก่อนถ้ากินของอาจารย์ผมก็จะเปลี่ยนทันทีเลยแหละ
ว่าคือตั้งคุณให้แน่ใจก่อนเนี่ย
ถ้ามันกินของอาจารย์นะผมก็จะเปลี่ยน ไป balance แตะครับ
ผมนี่เรื่องการตั้งทุนตั้งตะกั่ว
ใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวเอาไปให้กินใจเย็นเนี่ยมาละ อ่ะกินกันไป ไข่เต็มอย่างเงี้ย ก็รอหางทุ่นเซ็ตตัว ไปแล้วครับหางทุ่นเซ็ตตัวแล้วโอเคเนี่ยผมไล่ให้เหยื่อลอยนะครับผม ใช้วิธีการไล่ทุ่นเอา ให้เหยื่อลอยพ้นจากผิวน้ำครับ คือ
โน่นโน่น
เขาลงไปกินไม่ได้ครับผม
โน่นคืออะไรเนี่ย
ไม่อยู่ ได้แต่หญ้าขึ้นมา <laughs> เอาละเริ่มความมันเริ่มมาแล้วครับผม ใบหญ้าใบสนเอยอะไรเอยนะครับอยู่ข้างล่างอ่ะเต็มไปหมด ผมรู้ว่าปลาเข้าแล้ว แล้วนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับผม เราจะ ไปแค่ขนมปังเปล่าๆครับ นี่ไม่ต้องใส่เหยื่อครับผม พอรู้ว่าปลาเข้าแล้วไปเลยเหยื่อเปล่าๆเลย น่าจะตะเพียนนะของผมเนี่ยเข้าเนี่ย ใส่เหยื่อแล้วมันจมครับ ก็ แก้ไขด้วยการ ไม่ใส่เหยื่อแล้วครับพอรู้ปลาเข้าแล้วขนมปัง เพียวๆเหมือนลักษณะที่ผมไปตกอยู่ที่คลอง หลุมแพ่งอ่ะ วันนั้นผมก็ใช้แค่ขนมปังอย่างเดียว ลงไปเลย เบาๆเลย ให้เขาฉวยกลางน้ำเลยครับ <laughs> อ่ะมาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่า เดินครับ ทุนเดินครับ เอาเขาให้ครับนั่นไงนั่นไง อยู่ครับผม เฮ้ย สวาย สวาย ครับ เห็นหัวเลย อะไรก่อน หลุดอะไร
ท่อนแปลก
เฮ้ยลุ้นยังไงลุ้นไม่เอาปลามา
แปลก แปลก
จาน ขอเข้ากล้องหน่อยครับขอเข้ากล้องหน่อย โอ้โหหน่วงหน้าดูเลย คืออะไรอะสวายดิ สวาย
โดนนะฮะ เห็นเขาบอกว่าเป็นสวายนะครับ ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ไม่ต้องไปสนใจครับ ตั้งคันตั้งคันเดี๋ยวขาดนะ งัดเลย
เฮ้ยยี่สก
โชค
หรืออะไร
ผมก็ว่าแล้วสวายมันมีจะไม่เห็นสวายมันขึ้น
เฮ้ยมีกิ่งไม้
ครับ
จานมีกิ่งไม้ข้างล่าง โอ้ยี่สุกสวยงามเลย
เอาได้แล้วนะ
โอ้ยตัวแรกก็เจอโทฟี่เลยครับ
โดนนะฮะตกครับใหญ่
โอ้โห ไซส์น่าจะ2 อัพ
โอเค
นี่ครับผมนะ
เดี๋ยวเราลุ้นของเรากันต่อเลยครับเข้าได้ไปแล้วฮะที่ตกเข้าครับ ปิดสำแดงนิดนึง
<laughs> ขอเข้าห้องอาจารย์ครับผม
ครั้งนี้เขาทั้งขาดทั้งได้กันอยู่
เนี่ยครับผม ตัวใหญ่มาก ผมว่าน่าจะโดนอีก มีโดนอีกแน่ๆเพราะดูแล้วเนี่ย ยังมีเม็ดพลังๆอยู่เลยยังอยู่ครับผม ยังไม่ไปไหน น่าจะโดนอีกตัวครับไปหมายที่สอง วันนี้ก็มากับเหยื่อเราไม่เหงานะครับไม่เหงาสมชื่อนะครับวันนี้ เห็นไหม พอมันตั้งปุ๊บแล้วมันจมต่ออาจารย์ คือผมตั้งตกกินดิบอ่ะ มันไม่ได้ตั้งแล้วอยู่3ข้อคือมันสามารถจมลงไปเรื่อยๆถอนอยู่ครับ เอาอีกตัวครับ กรีดน้ำกรีด
เอาอย่างนี้ต้องทิ้ง
ไปครับ
safe แล้วถ้าจะกดไปอย่างนี้ต้องทิ้ง เดี๋ยวขาด ถ้าตั้งคันไม่ได้นี่ เออ นี่อย่างนี้สิมาข้างซ้ายนี่ถ้าจะตั้งคันไม่ได้ต้องตั้งข้างซ้ายเลย เออนั่นแหละ
เจอที่ไหนแล้วครับ
ลูกอีตก
ไซโลครับไซโลไซโล ไซโลไซโลไซโล
ไปเก็บของ
ไปกลับบ้านเถอะ
ให้เขาอยู่คนเดียว
ไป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 
เออ
ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ ของผม limited นะ ผมใช้ limited นะ
เออ
ก่อนเนี่ยเขาเหยื่ออะไรตก แต้มที่2ครับติดๆเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ก่อนมันโดนผมหลอกครับเมื่อเช้า ผมเอาเหยื่อ limited เก็บไว้นะครับผมเอาเหยื่อขนมปัง เน่าๆนะครับปั่นให้น้องชายครับ <laughs>
ไว้ทำนิสัยแบบนี้
ก็เนี่ยครับ สายปลาครับ น่าจะโลนะ เข้าเต็มปากครับผมเนี่ย สายเบ็ดอยู่ในปากเลยนี่ครับ รอบนี้เต็มปากนะครับถ้ามีโอกาสนะอาจารย์
ใช่
แต่ถ้ามันไอกอนี้หลุดออกไปเนี่ย สบายเราเลยมันโล่งไอตรงนี้ไม่น่ามา ไปต่อครับผมหมายที่3สังหรณ์ใจว่าจะโดนอีกอะไม้เนี่ย
เมื่อเช้าผมก็ความสังหรณ์ใจเลยว่าจะโดนของใหญ่โดนจริงๆอ่ะ
ผมสังหรณ์ใจว่าจะโดนอีกนะไม้เนี่ย เพราะมันอยู่ที่เดิมเลยปลามันไม่ไปไหนอะ ไม่เห็นซูมทุ่นไม่เห็นนะครับผมนะเพราะว่า มันค่อนข้างจะย้อนแสงนะ ผมก็จะถ่ายแบบมุมกว้าง เด้งขึ้นมาแล้วฮะ ไปครับอยู่อีกแล้วครับนั่นไงผมว่าแล้ววิ่ง
โอ้ย
ไปเถอะ
นั่นแหละ
อยากไปไหนก็ไป หลุดเลย หรือขาด
ขาดหลุด
ขาดครับผม
ขาด
โอ้ทิ้งไม่ทันครับผม <laughs> ไม่ได้ว่าตัวใหญ่นะเมื่อกี้
ใหญ่ ดูยังไงปลาไม่ใหญ่อะไซส์
ไม่ใหญ่อาจารย์ตัวนิดเดียว ดู อาจารย์
ฮะ
ขาดตรงผูกพอดี
เออ
นี่ครับอาจารย์โดนแล้วครับผม วิ่งน้ำบานเลยครับผมนี่ฮะ โอ้ดูครับผมได้ถ่ายช็อตอาจารย์งัดของอีกแล้ว ดูคันครับผมดูคันครับโอ้โหเอียงซ้ายเอียงขวาเลยนะครับผม เอาครับเอาครับเอาครับ
โอ้อาจารย์จะเล่นน้ำที่เอาขึ้นได้แล้ว
<laughs> มันเหนื่อยครับไม่ได้ของใหญ่ต้องใจเย็นๆนี่โอ้โหช็อตนี้ หัวมันเทิงเกิดครับผม
ขอดูตัวหน่อยครับ
มันเล็มอยู่สองรอบอ่ะ
อุ้ย
มันเด้งสองรอบแล้วที่ผมเห็นนะ
เอ๊ะ
มัน
โอเค ใช่ไหม เดี๋ยวจะเอาไปตั้งกล้อง เดี๋ยวรอเอาของอาจารย์ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะไปตั้งตรงนู้นแล้วเอาร่มลง อุ้ยใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาก ของเราก็มีอาการครับหางทุ่นลอยครับ หางทุ่นโพครับ
เข้าปากเต็ม
เต็มปากอ่ะนี่ไซส์โอ้ไซส์เดียวอุ้ย อุ้ย รุ่นเดียวผมเลยจาน ไซส์เท่ากันเลยเต็มปากบนเลย
ตีค้างไปขึ้น
ดู สวิง
เรียบร้อยเนี่ยคราวหลังอ่ะเอาให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยสวิงอ่ะ <laughs> สวิงมันเล็กเกินเอามาของเราบ้างครับผม คือ นั่งไปมา ระดับน้ำกลับขึ้นนะครับผม เนี่ยผมจมน้ำแล้ว แปลกมาก ไปอีกแล้ววิ่งอีกแล้วไปแล้วครับผม
เราไป มาสร้างกันเถอะสองคน
อุ๊ยอุ๊ยกดกดกด กดครับกดอ้าวหลุดไปเลย
โอ้โห
ไผ่ไปนู่นเลย
มานี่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 
นี่เลยครับ
โอ้โห หลุดครับ พี่น้อง ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับมันมีเยอะ
เห็นครับ
ยังมีอีกเยอะครับผม
ตรงนี้เอียงนะครับ ติดขวานิดนึง
ไม่ต้องมาตรงนี้ตรงข้างหน้านั้นก็ได้น่ะ
นี่
เห็นเม็ดตรงนู้นไหมน่ะ นั่นน่ะเม็ดตรงนั้นน่ะ
อะไรครับ อะไรกันครับเนี่ย
เออนั่นแหละ
เห็นเปล่าเห็นเปล่าไม่ต้องมาตรงนี้หรอกมึงมาตรงนั้น
ตรงนั้นแหละ เออ เดี๋ยวเบ็ดมันจะพันกัน
ไม่ได้หวงเลยนะ
เออ
เออ
เอาขายก่อนมึงว่าขายอ่ะ
อันนี้หน้าดินยังเนี่ย
อันนี้นาดินแล้ว
หาหน้าดินเหรอเอาขึ้นอีกหน่อยเอาขึ้นอีกหน่อย มึงเอาอะไรหาหน้าดินน่ะ
ยิ้มนี่เหรอ
เออ เดี๋ยวเบ็ดมันจะพันกันไม่ใช่อะไรหรอก
ก่อนว่าใครก่อน
ถอนครับอยู่ที่
หลุด
อยู่ถอนอย่างนี้จะเหลือเลยนินครับผม
เออนี่ก็ว่า
ปลานินเข้าฮะ ใสสวยเลยนะครับผม
เกิน
นี่แหละครับข้อดีของกินดิบตอกก็ได้ถอนก็ได้นะครับผมนี่ฮะปลานินครับผม ตอกได้ถอนได้อาจารย์บอก
อ้าว ลอยละลิ้ว
ผมพยายามจะจับเบ็ดปลาเบ็ดโชว์ตัวปลาอย่างเงี้ยนี่ครับปลานิน ใสสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับปลานินฮะ ผมหาระดับหน้าไม่ได้หรอกผมรูดไปเรื่อยๆรูดจนกว่าหางทุ่นผมจะโผล่ <laughs> มันเป็นขี้เลนมันไม่ใช่ดินแข็ง เดี๋ยวผมขอไปตั้งกล้องแบบมันๆหน่อยฮะ คือผมจมน้ำแล้วครับผมน้ำมันขึ้นจริงๆผมอาจจะได้ถอยขึ้นข้างบนด้วยซ้ำไปเนี่ย
ถอยก็เปลี่ยนระยะไป ถอยขึ้นเปลี่ยนระยะ39ไป
ตรงไหนนะ เม็ดอยู่ตรงไหนนะ
ข้างหน้าเองนั่นแหละ
ระเบิด ระเบิดลงแล้ว
ไอ้มัน
นี่แหละ เราลองคนละสองลูกพอ ใช่ไหมอาจารย์
เองทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
อ้าวอ้าวอ้าววิ่งเข้าฝั่งอย่างเดียวเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวอาจารย์ ผมจมน้ำเดี๋ยวผมเอาเบ็ดขึ้นก่อน
โหจรวดทางเรียบ
จรวดทางเรียบโดนอีกแล้วผมยอมจมน้ำอ่ะวันนี้
โอ้แรงเยอะ
ผมยอมจมน้ำอ่ะผมจะอยู่อย่างนี้แหละครับครับ
ใคร เนี่ยดูเนี่ยนี่คือการตั้งคันนอน
อ๋อ
นี่คือการตั้งคันนอน
เดี๋ยว ขอเอาผักตบมาวางอีกหน่อย น้ำมันขึ้นอ่ะ
บัลลังก์เจียม
แม่งเอ้ยคราวนี้กูต้องซื้อบัลลังก์แล้วล่ะ
ใช่ไหม
ใช่ผมรู้แล้วว่า น้ำมันขึ้นลงได้
ทำไมต้องใช้บัลลังก์ใช่ไหม
ใช่ผมเข้าใจแล้ว ทำไมเขาใช้บัลลังก์กัน
สูงไม่สูงแม่งแล้วเอา
<laughs> โยนบุหรี่อีกแล้ว
<laughs> ช็อตเด็ดครับผมโยนบุหรี่ทิ้งอีกแล้วครับ <laughs> โทรศัพท์หน้าจอแตกตั้งแต่เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ใหม่ จมน้ำเว้ย โอ้ ฝากอาจารย์แป๊บนะ เมื่อเช้าอยู่ดีๆอยู่เลย
สามพอดีได้ละ
ไอ้ก้อนเอาไว้ได้ไหมเนาะ
ไม่มันบอกแล้วมันเหยื่อนี่เขามันเข้านะมันเข้าเลย
เออมันเข้าแบบกูจะเอาสว่านเนี่ย
นี่ ถูกใจผมแล้วเหยื่ออย่างเนี้ย
เอาไอ้ตะขอมา จมน้ำก็ยอมนะวันนี้
เฮ้ย ยังไงของมึงเนี่ย
มัดดีวะเนี่ย อันนี้
อ๋อนู่นนี่
บ่ เดี๋ยวเอานี่ขึ้น
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะเว้ย ไม่ใช่มึงเหนื่อยกูเหนื่อย โอ้โหสายเท่าเดิมเลยนะไทยนะ
แจ่มเลย นี่ฮะ เต็มปากครับผมนี่ครับเดี๋ยวอาจารย์
ออกไหม
สวยๆนะ เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อย
ไหม ดึงเลยน่ะ
โอเค ก่อน อาจารย์ทำใหม่ผสมไข่ไปขโมยเลย ขโมยเหยื่อก่อน
ถึงขั้นตอนสุดท้ายเหมือนเดิม แต่ส่วนผสมไม่เหมือน
เอา <laughs> เล่นที่เผลอบอกแล้วมึงอย่าเผลอ เอาน้องชายโดนครับ มังกรโดนแล้วครับผม
เยี่ยมเยี่ยมก่อนตั้งอย่างนั้นแหละปล่อย
ปล่อยเลย
safe ถ้าไม่ไหวต้องปล่อย safe เพราะดูแล้วไม่ไหวแล้วมันสุด action
หลุดโอ้
โอ้โหเฮ้ยขาด
หลุด
เหรอ
กูหลอกกูโดดลงมาเลย
เฮ้ย ใหญ่นะ
ใหญ่มากตัวเมื่อกี้
โอ้คันนี้
คันสุด action เลยที่มันที่บอกกันปล่อยนะคือมันสุด
ขันเหยียบตรงเลย
action แล้วก็มองอยู่ไง
โอ้โดดลงมาดูเหยียบ เกือบ
ดู ไป เดี๋ยวนะผมบอกแล้วไฟมันเข้าปุ๊บเลยเมื่อกี้ ดูครับโอ้โหขี้ขยะข้างล่าง
นั่นที
ดูครับ ไปครับอาจารย์โดนอีกแล้วครับ โอ้โหมุดลงขี้เลนไปเลยนะเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่มันมุด
โอ้พันเต็นท์สวยมากเลย ดูก่อนดูอาจารย์สู้เอียงซ้ายเอียงขวาดูคันดู
จานปล่อยปลาโชว์หน่อย
อ่า
<laughs> ไปกิน
ก่อน ทำไมก่อนเป็นอย่างนี้ก่อนเป็นคนอย่างนี้ทำไม
ไปทางนู้นให้หมดเลยนะฮะยี่สกนะฮะเราต้องการปลานิลฮะ
ไม่ใหญ่มากตัวนี้ แต่
มันแรงดี ขอบอกว่าปลาหมายนี้อ้วนตับทุกตัว
ดีคือหมายว่าประเดี๋ยวไปร้อง
ปลาอ้วนอ่ะ
ที่ตกสี่สี่สี่ห้าโล ไปได้ ไปงัดขั้นขึ้นตั้งอยู่ซื้อมาติดยิงเนี่ย
มันบ่มีแห้งเด้ เพราะปลาไม่ได้ออกกำลังกายปลานี่บอก มันเป็นเงาสะท้อนอะมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยถอนแล้วถอน ถอน
ตะเพียนสวยเลย
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ผมกำลังซูมทุ่นอยู่ โอ้ยตาย
ถอนก่อน
กำลังจะซูมหาทุ่น สวิงเราสั้นนะครับผมอันนี้ จะเข้าป่าทำไมเรามาทางนี้ดิ เอา จุ๊บ อุ๊ย
สวยอ่ะ
เนี่ยครับ ตัว ฝ่ามือ เนี่ย สูสีกับฝ่ามือผมเลยใหญ่มาก ถอนโอ้โหสุดดอก ไม่โดนได้ยังไงอ่ะ นี่นะครับ ผมจะ ไม่ได้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับนะดูเนี่ย ดู อาจารย์จากที่แรกอะสูงจากน้ำประมาณศอกอะ เนี่ย ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำตามขึ้นมา <laughs> ดู อาจารย์จากนั่งบัลลังก์นะครับตอนนี้จะนั่งในน้ำแล้ว <laughs> เป็นคลองที่น้ำขึ้นน้ำลงนะครับผม นี่นะครับ ผมจะ ไม่ได้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับนะดูเนี่ย ดู อาจารย์จากที่แรกอะสูงจากน้ำประมาณศอกอะ เนี่ย ขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับน้ำตามขึ้นมา <laughs> ดู อาจารย์จากนั่งบัลลังก์นะครับตอนนี้จะนั่งในน้ำแล้ว <laughs> เป็นคลองที่น้ำขึ้นน้ำลงนะครับผม ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ 4:40 ก็เมื่อกี้เพิ่งจะลงน้ำไปนะครับไปเคลียร์พื้นที่ข้างล่าง โดดตามปลายคันนะครับผม <laughs> มันกระชากปลายหลุดไปเลยนะครับผมคันทูแพ็กผมท่อนปลายหลุดไปเลย ก็เลยลงไปสำรวจหมาย ก็คิดว่ามีโอกาสก็คงจะกลับมาซ้ำอีกนะครับหมายนี้มีอะไรให้น่าค้นหาอีกเยอะเลย ก็มาสรุปแต้มกันนะครับผม ปลารวมวันนี้ ก็ชุบ นี่นะครับผม ปลารวมนะครับ ยี่สก 2ตะเพียน1ปลานิล2นะครับผมก็เป็นหมายคลองธรรมชาติที่น่าค้นหาปลาไซส์ใหญ่อ้วน นี่ครับผม ตึงมือ เมื่อเช้าเนี่ยหลุดไม่นับ ขาดไม่ต้องพูดถึงใครอยากเจอของใหญ่ต้อง
เจอกันทั่วหน้า
มีเวลาต้องแวะมาลองนะครับ หมายนี้น่าค้นหามากเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมน้าไทยอะไรเดินสวัสดีครับ